ดวงคนเกิดวันศุกร์ประจำวันที่ 24 เมษายน 2568 ดวงการงาน วันนี้นะครับคุณจะมีแรงบันดาลใจใหม่ๆในการทำงาน แต่คุณควรระวังการตัดสินใจจากอารมณ์ เพราะอาจจะส่งผลกระทบระยะยาว ดวงการเงิน รายได้วันนี้นะครับ คุณจะได้มาจากเสน่ห์ของคุณ หรือความสามารถเฉพาะตัว แต่คุณก็ควรจะต้องควบคุมการใช้เงินสำหรับความสุขระยะสั้นๆนะครับ ดวงความรัก คนโสดมีโอกาสที่จะได้เจอคนถูกใจจากการเดินทาง ส่วนคนมีคู่ควรสร้างบรรยากาศโรแมนติกเล็กๆ เพื่อเติมพลังใจให้กันและกัน ดวงสุขภาพ ช่วงนี้นะครับ คุณควรระวังเรื่องระดับฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงนะครับ และอาจจะ เป็นโรคเกี่ยวกับผิวหนัง เป็นผื่นแพ้อะไรทำนองนี้นะครับ แล้วก็ควรหลีกเลี่ยงการทานของหวานจัดหรือนอนดึกมากเกินไป การเสริมพลัง เปิดเพลงเบาๆที่ชอบในตอนเช้า แล้วปล่อยใจให้เคลื่อนไปกับจังหวะ จะช่วยให้คุณสร้างพลังดีๆได้ตลอดทั้งวันครับ คติประจำวัน ความสุขที่แท้จริงเริ่มจากการรักตัวเองอย่างพอดี